โอเค ชิบหายทุกคน โอ้โหทุกคน ปืนไม่ค่อยดีครับทุกคน ผมไม่ได้ใช้บอมแลนเลย
ก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Hunt Showdown นะครับ เหมือนเดิมนะครับ คือช่วงนี้ผมก็คืออยากเอามาทำบ่อยๆแหละแต่ว่า มันก็ต้องหาช็อตหาอะไรอะเนาะแบบ นั่นแหละนะครับคือ วันนี้เนี่ยผมค่อนข้างหงุดหงิดมากนะครับผมเล่น Hunt Showdown คือด้วยความที่ว่า ช่วงเนี้ยผมไม่รู้จะเล่นปืนอะไรเว้ยทุกคนแล้วแบบว่า ปืนแบบเดิมๆมันก็เบื่อใช่ไหมผมก็เลยไปเจอปืนหนึ่งมาเว้ย ผมไม่มั่นใจนะว่ามันชื่ออะไรเดี๋ยวผมจะขึ้นให้แล้วกันนะครับปืนกระบอกนี้นะครับเป็นปืน ผมจำได้ว่าเคยได้มาในอีเวนต์นะครับผมเป็นอีเวนต์สักอีเวนต์หนึ่งนะครับผมที่ Battle Pass มันตัวละคร skin ตัวละครสุดท้ายมันแจกฟรีนะครับก็คือเลเวล100ได้ skin ตัวละครฟรีนะครับทีเนี้ย ผมก็เลยลองเอามาเล่นดูเว้ยเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยชอบมันหรอกนะครับเพราะว่ามันเบายิงเบาอะไรเงี้ยแต่ว่า พอลองเอามาเล่นรอบนี้ดูผมรู้สึกว่าแม่งโคตร โคตรแบบ แม่งดีมาก เป็นปืนที่ดีมากๆนะครับผม ยิงเร็วกระสุนเยอะ reload ไวนะครับคือดีมากๆนะครับกระสุนมีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายเลย นะก็มาโซโล่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าผมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมกับกระบอกนี้ที่ผมเกริ่นมานะครับ
มีคนตามมาซะด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวจะฟาร์มอะ อุ้ย อุ้ยเมื่อกี้ถ้าเป้าต่ำกว่านี้หน่อยนะผมน่าจะได้แล้ว โอเค ขอยืมหน่อยนะครับ ไล่หลังไม่เชียวนะ ลูกซองครับ ไม่ค่อย work ทุกคน อ้อมมานี่วะ ไม่รู้หมดยังอ่ะ น่าจะเหลืออีกตัวหนึ่ง แย่ทุกคนแม่งดันมา ที่ลงไป โอเค เห็นหัวแวบๆเมื่อกี้ เฮ้ย โห ยังไงก็ผมว่าเขาต้องมีเนโคอะ หรือเขาช่วยอีกคนหนึ่งวะ โอเคตายพร้อมกัน แต่ว่าผมลุกไม่ได้แล้วผมตายไปแล้วเอ้ยผมยังไม่ได้ใช้โอเค วู้ฮู้ จีจี ผมนึกว่าผมใช้ลุกไปแล้ว โอ้โห สนุกมากครับเกมนี้ผมบอกเลยมันมาก โอ้ลูกซอง แรกๆผมน่าจะโดนเฉียดๆเว้ย รอบหลังๆนี้น่าจะโดนเต็มๆเม็ดเลย โอเคแล้วก็มีบอตตี้อีกทีมนึงเขาเอาแล้วหนีผมไปแล้ว เปลี่ยนปืนหน่อยทุกคน น่าจะหมดแล้ว วีคาวคิง ยังไม่มีใครโดนเผาเลยรอบนี้อิ่มมาก นี่ใช้อะไรโอ้ LRR เก็บเสียง